ใจเย็น
นี่ อันนี้
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
อย่ามาแห้ง อย่ามาแห้ง
ค่อยค่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกไกเบียร์นะครับ มาแล้วนะครับเนอพอโตวันนี้ไผ่มานี่เมื่อลำในป้ากันนี่ โอ้นะครับนะครับแวะไม่เอวหา อืม
นี่เสียน
เอ เออปวดหัวในชีพอะ เออ อ่าวันนี้ปิ๊กมาใส่เบ็ดรอบนะครับเนอะเบียร์ผมจะใจเยือนครับเป็นแมงแมงงอนะครับเนอะ นี่นะครับใจอันไส้เดือนนะ เป็นตั้งคนก็ห้องขี้ตะแล่อีกอะ
อ่า
เนาะ
อ่า
อืม นี่นะครับ อืม
มันจะงอ
ยาง
อ่ามันจะยาง
เนาะ ครับ อืม
มันมันว่ะ
อืม
มี
อืมแมงแมงมันนี่มันอยู่ที่น้ำกก
มันกก
อืมครับนี่ครับใส่หมายหนองสำขาเลยนะครับเนอะนะครับ
เปลี่ยนโมง
เปลี่ยนเปลี่ยนจุดบ่ได้ครับหนองมันกว้างวันนี้ รู้สึกว่าฝนฟ้าจะตกกลุ่มกลุ่มละ อ่ะเดี๋ยวให้เบียร์ไปลงใส่ก่อนเนาะนะครับเบิร์ดกับเอาตอนใจสรุป มันนั่นนะครับประหยัดเวลาตัวนะครับในการ รับชมนะครับ อ๋อตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องหาเต้ลบฝนก่อน นะครับเออ มาละมาละอืมเดี๋ยวก็มาใจนะครับ มาใจแน่นอนนะครับคืนนี้ ตอนนี้ฝนตกเราต้อง พักกันสักครู่นะครับ เบิดก็ว่ากันเวลาไปใจเบ็ด <laughs> เอ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับเขาจะไปใจเบ็ดพอเนอเดี๋ยวจะได้แนะนำด้วยนะครับ ว่าวิธีการใส่ เหยื่อแมงงอนะครับเขาต้อง ใส่แบบไหนนะครับ อ๋อ วิธีใส่เนี่ยเอาแขวนนี่เหรอ
อืม มันตาย
อ๋อ เอาแขวนนี่นะครับเนี่ย
มันตาย
เออบัดใจบัดใจใส่จมนะครับ อืม ที่ว่ากินเนาะ ที่ว่ามันกินนะครับ
ปลาน้อย
เออ ปลาน้อยมันคุยล่ะ ใช้มาหลายหลังแล้ว มีการเคลื่อนไหวเนาะ
อืม
มันแน่นะครับอาจจะกินเป็นเจ้า <laughs> คอยติดตามนะครับอืม
รอบดึก
หลบดึกหลบดึก หลบเจ้าค่ะ
อืม มีส่วนอยู่รอบเจ้า
<laughs>
อืม
เฮ้ย
บอกคุณเดียวเลยคิดแล้ว
มาแล้วครับ
อืม
เหยื่อ ตัวแรก
มีกี่ขี้ยา
<laughs> มาพอมาพอ
ผม
มันมีตัวก็เป็นปลามันยัง
ปลาซ่อน
เอาไอ้ ส้น
อืม
สวิงกับเดี่ยวมา
ตรงเพศนี่ตรงเพศผา
ปลาจะได้
ปลาเพียก
ปลาเพือก
ธรรมดาปลาน้ำพุนมันจะเป็นสีอ่ะ
โอ้ นี่นี่นี่
นี่
ครับครับ
นี่
เดี๋ยวนะครับตีใจเย็นเพราะว่า เอาฝั่งไปล่วงมันเตื่อ
อ่า
กำมันเตื่อ มันอ่อนสักกำกัน นี่ อืม นี่หนึ่งตัว
อืม
เหยื่อแมงงอ เนี่ยครั้งแรกที่หันแมงงอนี่นะ
เน็ต
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้พ่อเต็มๆนะครับเนี่ยมัน บางครั้งบางที เอฟ ซี มาดูคลิปที่สั้นๆนี่อาจจะรู้จักแมงงอ แมงงอคือแมงอย่างก็
พอ
เอาหัวซุก
นึกว่าเป็นขี้เดียนอีก
งามเนาะ บอกเอาหัวซุกหางซุกอยู่
<laughs>
<laughs> เนี่ยครับก็จะได้ป่าแต่ละตัวมาในคลิปเลี้ยวนะครับมันไม่ใช่ง่าย อันนี้เป็นขี้เองเหรอ
ไม่งอ
เออแมงงอแมงงอมันจะอยู่ที่น้ำกกอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้อยู่อัน แถวแถวบ้านเฮานะครับตาม
ไปคุดแต่มันขี้หมู
ขี้หมูโอ้
ฮะ
โอ้
ฮะ
โอ้ โอ้
ฮะ
มีการเคลื่อนไหวนะ
นี่ไม่งอ
นี่ครับ แมงงอ
ถ้าเป็นไส้เดือนมันจะ ไปแล้ว
อ่า
อืมนี่
อ๋อแต่แมงงอที่เราจับได้มันคือมันไป
มันจะงอ
เออแล้วบักบัดมามึน
มันมืดมันมียาง
อืมนะครับ โอเคนะครับนี่เห็นหนึ่งตัวดิมันแนะนำให้พ่อนะครับ <laughs> พ่อมันเหยื่อ สุดยอด ไป ได้ยิน ใกล้หายเวียดิดกระล่มกระล่มนี่มันแม่นก็
ฮอกยอกอีกเนี่ย นี่ดู
แน่อ้าวยังได้หันตัวครับได้หันตัวโอ้โอ้โอ้ย
ใกล้ๆ อืม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาลุงงูปลาลุงงู
อืม
เบียใจเย็น
นี่
เดี๋ยว
อย่ามาแห้งแกว่า
ใจเย็น
อันนี้อย่ามาแห้ง
ใจเย็น เบียใจเย็น ใจเย็น อุ้ย ใจเย็น
นี่ อันนี้
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
นี่ อย่ามาแห้ง นี่อย่ามาแห้ง
ค่อยค่อยค่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็ซ้อนเหมือนกัน
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไง เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดไหนติดไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนื
อ ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็ซ่อนเหมือนกัน นะ นี่
อ๋อ ขอดูใกล้ขอดูใกล้
นะ พอสี
อืม
น้ำมันอยู่ที่สีน้ำครับ อืม
อืม สีหน้าหมายความว่า
คือเนี่ยน้ำคุณมันก็จะออกขาว
น้ำคุณ
ถ้าหาว่าอย่างที่เขาใส่ปุ่นมันน้ำมันลึก
อ๋อ
น้ำมันใสมันก็จะออกดำๆลายๆแต่เอา
อ๋อ สุดท้ายก็คือ
เอาห่างใส่ยังเก่า
<laughs> ใส่ไปก่อน
เออเอาห่าง
มันเอาเอาจมลงในเลยเบีย
<laughs>
เอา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 ย่อนลงไปเลย
เอาห่างใส่ยังเก่าละ
ไม่ใช่เอาย่อนลงไปเลยอ่ะ
นี่เนาะอืม
มันเอียกกับมันยามเนาะ
อืม
<laughs> ให้ว่าก็ว่าเด้อ เออ
อืม
เอาโอ้ย
ขำกลางกะอืม
อืม
ยานี่เดี๋ยววงบอกอุ้ยนวลเปลี่ยนถุงไม่ละ
เออ ตุ่มเอาย่อนลงในกระสอบก่อนแล้วปลดในกระสอบอ่ะ
อืม
มา
อืม
ละ
อืม อืม
ไป
พอ
เอฟซี ได้ลุ้นกันตลอดเลยไอ้เบี้ยวปลาใส่ถุง อ่านะครับมามาพอก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะถามว่าเอาแมงอย่างก็ไอ้ เนาะ เขาบอกตั้งแต่ต้นเลยนี่เป็นแมงงอ
อันนี้ยังทันได้งอจ้ะฮะ
แมงงอก็คือขี้ตะแล อ่ะเวลาเขาเกี่ยวเขาไว้ลึกก็
เกาะขวางเกาะขวางเลยครับ อืมถ้าตัวตัวใหญ่ๆก็เกาะ
แขวนไว้
สาม
อืมอืม
อืม
วิธีการเกาะครับ
เกี่ยวขวางอืม
อืม อ๋อ ขอโพมโพก็ได้
อ่า เพราะมูนี่มันกลิ่นจะลื่นอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้เขาบอกได้ว่าหน้าดินเนอะ
อืม
อ๋อแขวนไว้เลยน้อยเดียว
มันจะขึ้นมาหายใจอยู่อ่า
อ๋อถ้าแขวนหน้าดินนี่คือเรียบร้อย
เรียบร้อย
มันมุด
มันจะมุดเข้าปืนหน้าดินมันนะอืม
อ่า โอเคครับนี่ เทคนิคใหม่ๆนะครับอันนี้บรรยากาศในป่าบัวนะครับ <laughs> บัวยังหมุนหมุนคือได้ได้เด็ดกินเลยเนอะ นะครับนี่นะครับ
จุงบัวบาน
อืมประตูโมบาน นี่นะครับ ป่าบัว นี่ฟักบัวกับลังน้อยอยู่นะครับเนอะนี่นะ พอได้กินเด้อนะครับ น้อยอยู่นะครับ
มีสองต้น
มาล้างจ้อน วันนี้หมดแล้วเนาะ อ่ามันผูกมันบุกันกันมันผูกตอนเจ้านะครับจะมาถ่ายทำคือพอปลาบัวนี่อืมนะครับ มันใหญ่อยู่นะครับช่วงน้ำลด โอเคเดี๋ยวพักผ่อนหน่อยเวียนเนาะโอเค
พวกเขาก็เก็บบัวไปขายพ่อ
<laughs> ครับ มันก็โคตรลำบาก
เงา
โคตรใช้ ป่ามาสักตัวสองตัวคือ เอฟ ซี ได้พอ นะครับ อุ้ย ไปฝนมาพอดีพักผ่อนก่อนสองตัวไหนเพี้ยนเนาะ
สอง
ถือว่าโอเค
ก็
นะครับไปเขาบอก เพื่อหันตัวแล้วเนาะเนาะหันแล้วครับในคลิปโอเคแล้วพักผ่อนก่อนนะครับอืมเดี๋ยวผมเจ้าไปกัน ฝนออยมาแล้วครับรอบสองรอบสามละ
มาละ
โอเคครับเดี๋ยวผมเจ้าไปกัน เอาละครับ เจ้านี่ตีน้องสามขานะครับเขาจะมาเก็บเบ็ดกันแล้วครับ เหยื่อ แมงงอ ขี้ตะแล่บางคนก็ห้องนะครับอืมตรงนั้น นั่นก็คือจัดไปละสองแต้ม กัดยำเจ้า เห็ดอ่อนหลังฝนตกตะคืน
นี่เฮ็ดออกเลย
เนาะเห็ดก็จะออก ฝนตกแล้วโดนแดด การเคลื่อนไหว
โอ้โหก็จัน
เที่ยวคง คงกับจันเนี่ย
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ็ดไม่เด้อเด้อเด้อ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเยี่ยมไหมเขา อืม อืม โอ้เนาะ ย้อนโฉมก็ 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 โอ้ยร่วง
ลุก
ฮะ โอ้ ลุก แมงงอนี่ ให้ ปลาหลายอย่าง นี่เป็นปลาดุก โอ้ ดูดูดู โอ้ ปลาดุกนะครับ เบาเบาเบา
จิ้มนัดเนาะ
โอ้
กีบที่แห้งไว้
<laughs> ล็อกไว้กัน อันนี้เอาปอมมาแค่น้อยใหญ่หน่อย โอ้ตัวงามตัวงาม
สองตัวนี้ลาบหลุน
เนาะ
เนาะ
เออลาบหลุน
อืมได้กินมือเนาะลาบหลุนเนาะ
เอาบ่อึด
โอ้นี่ดอก
จัดไป
อุ่นเข้าห้อน
จัดไปลาบหลุน
ฮะ
อ่าสุดยอด
นี่ นี่ก็
อันนี้ก็เป็นปลาบัวน้อย
สวนบัวของเขาอะ
<laughs>
ไม่ตายอะ ฮัลโหลฮัลโหล
โกอินโก
กินเหรอ
อินโก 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 มาดูกัน มันรุ่นกัน เอาเอา มีมีมีตัว มายังตอนนั้นน่ะ
ดุก ได้ลาบแท้เนาะ เขาจะได้ลาบป่าดุกแท้
<laughs> ปลาดุกนะครับ
มันได้หันหน้าเหมือนนั่นเนาะปลาดุกเนาะ
เออ เรียกว่าลาบหลุน ก้อยก้อย ของมีปิด ล็อกไว้ ล็อกไว้ นี่ แต้มเป็นสองของเจ้านี่นะครับ นี่เป็นปลาดุก แยกๆหน่อย ได้เลย สุดยอด ดอกบัว กำลังตูมเลย ฟักก็ออกนะครับแต่ฟักมันแก่แต่ ได้ทำน้อยกับมะคงมันเหลือแล้วครับ <laughs> กาดมีมันมันเฮา <laughs> สามฟักสี่ฟักสาวบาท
พี่น้องก็มากัน
นี่กำลังสุดท้ายแล้วนะครับ เจ้านี่สองตัว ปลาดุกล้วนๆ
นี่ก็ปลาดุก
อืม เดี๋ยวเก็บใส่มาไป ใส่มันจะน้อยๆนะ <laughs> ปลากระดีมันหนึ่งตัว อุ้ย โอ้
อืม
อยู่แล้วเนาะ นั่น ปลากระดีนะครับรวมถึงปลาปักเบ็ดนั่นด้วยอ๋อปลาจะลอกกันได้
เออ
เข้าใส่ เออไม่เคย ได้อยู่ครับได้กินเนาะนี่บอกไม่ยากกิน อันนี้ขอบคุณไอเบียร์นะครับ เนอะนี่ครับสุดยอดนะครับเห็นไหม
ผม
มาสักว่าหากินกับปกตินะครับได้ผ่องไม่ได้ผ่องที่นี่ได้ก็คือกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับที่ส่งมาให้ทุกทุกคำ อ่าคอมเมนต์นะครับที่มาให้กำลังใจทีมงานเรากับไอเบียร์นี่นะครับ โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก แถมช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ทั้งเพจด้วยนะครับชีวิตคนมานอกกับทีมงานเมียนาย ทั้งเรียวด้วยนะครับทศพรอริยะไหนก็ฝาก โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะป้าไปตรงไหนผมขอติดตามโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับผมครับผม